สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้จะสอนทำเป็นรูปเพนกวินนะคะ เพนกวินก็จะมี สองสาม แบบค่ะ เดี๋ยวจะทยอยมาลงให้นะคะ แล้วก็ตัวสีฟ้าตัวนี้ด้วยนะคะ อย่างวิดีโอที่แล้วนะคะ สอนทำเป็นเพนกวินจิ๋วตัวนี้นะคะ วิดีโอนี้ขอเป็นสอนทำตัวนี้ก่อนนะ ขาวน้ำเงินนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะขอใช้เป็นสีฟ้าสอนทำนะคะ ลูกปัดก็จะใช้เป็นหกมิลค่ะ แล้วก็เอ็นเบอร์สี่สิบนะคะ เราก็ตัดเอ็นมาหนึ่งเส้น เริ่มต้นเราจะร้อยลงไปห้าเม็ดนะคะ ร้อยเป็นวงกลมห้า แล้วก็ใส่เม็ดสีเหลืองลงไปตรงกลาง ร้อยลงมาแล้วเราก็จะใช้วิธีมัดค่ะ เรามัดดีกว่าลายจะได้แน่นๆนะคะ มัดให้มันเป็นวงกลมห้าเม็ดขึ้นมา แล้วก็หยิบเอ็นหนึ่งเส้นร้อยไปทางขวาหนึ่งเม็ด ดึงปมที่เรามัดแอบเข้าไปด้านในนะ ให้งานดูสวยๆนะคะ ต่อไปเราก็หยิบหนึ่งเม็ดสีเหลืองมาร้อยไปกับเอ็นทั้งสองเส้น กดเม็ดสีเหลืองลงไปตรงกลาง หยิบเอ็นมาหนึ่งเส้นร้อยขึ้นไป เอ็นอีกเส้นร้อยลงมา มันก็จะออกมาเป็นดอกไม้แบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เราจะทำส่วนของหัวด้านบนนะคะ ต่อไปเราก็ใส่ทางซ้ายลงมาสี่เม็ดค่ะ ขาว ดำ แดง ฟ้า ตำแหน่งสีเม็ดใส่ให้ตรงกับวิดีโอนะคะ เมื่อสวนลงมาทางขวาร้อยไปหนึ่งเม็ด ซ้ายใส่สามค่ะ แดง ดำ ขาวนะคะ สวนลงมาขวาก็ร้อยหนึ่งเม็ดอีกค่ะ ซ้ายใส่สามค่ะ ขาวหนึ่งฟ้าสอง สวนลงมา ขวาก็ร้อยหนึ่งเหมือนเดิมนะคะ คือเราจะทำวงกลมผ้าไปรอบๆนะคะ ซ้ายก็ใส่เม็ดอีกค่ะ สามเม็ดสวนลงมาให้เป็นวงกลมห้านะคะ ตรงนี้ขวาเราจะร้อยสองนะ ฟ้าหนึ่งขาวหนึ่งนะคะ จากนั้นก็ใส่แค่สองเม็ดลงมาค่ะ ขวาร้อยไปที่เม็ดสีดำนะคะ ซ้ายใส่สามค่ะ สีขาวสามเม็ดสวนลงมา ขวาร้อยไปที่สีแดงสองเม็ดนะคะ จากนั้นทางซ้ายใส่สองเม็ดลงมา แล้วก็ใช้เส้นทางซ้ายนะคะ ร้อยไปที่เม็ดสีแดงสองเม็ด เอ็นก็จะอยู่ในสองเม็ดสีแดงแบบนี้ ให้เราใส่ทางซ้ายลงมาสามเม็ดค่ะ แล้วก็สวนทั้งสามเม็ดลงมา แล้วก็ใช้เส้นทางขวาร้อยไปที่เม็ดสีขาว ทางซ้าย ให้เราร้อยวนไปค่ะ สอดเอ็นข้ามไปสี่เม็ดนะคะ แดงสอง ดำหนึ่ง ขาวหนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่ทางซ้ายสองเม็ดสีขาวสวนลงมาค่ะ จากนั้นทางขวาร้อยสอดเอ็นสอง แล้วก็ใส่ซ้ายสองเม็ดนะคะ สวนลงมา ขวาร้อยไปสามเม็ดค่ะ ฟ้าสองขาวหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ใส่แค่หนึ่งเม็ดสวนลงมา จะได้ออกมาเป็นรูปแบบนี้นะคะ ใส่ทางซ้ายสี่เม็ดค่ะ ฟ้าสาม ขาวหนึ่ง สวนสีขาว ขวาร้อยไปที่เม็ดสีขาวหนึ่งเม็ดนะคะ ซ้ายใส่สี่ค่ะ ขาวล้วนนะคะ สวนลงมา จะเป็นวงกลมหกนะคะ ด้านล่าง ทางขวาร้อยไปที่สีขาว เราจะร้อยสีขาวเม็ดที่สองนะ นั่นแปลว่าเราจะข้ามไปหนึ่งเม็ดนะคะ ร้อยให้ถูกเม็ดนะ แล้วก็ใส่ทางซ้ายสี่เม็ดสีขาวสวนลงมาค่ะ ทางขวาร้อยไปสองเม็ดค่ะ ทุกวงกลมจะต้องทำให้เหมือนวิดีโอนะ ซ้ายใส่สองสวนลงมาค่ะ มันก็จะเป็นสี่นะข้างล่างขวาร้อยหนึ่งค่ะ เอาขึ้นแถวใหม่แล้วนะคะ ซ้ายใส่สองสวนลงมา ให้เป็นสี่ขวาร้อยสองเม็ดนะคะ ฟ้าขาว นะ แล้วก็ใส่ทางซ้ายสามเม็ดค่ะ ฟ้าสองขาวหนึ่งนะคะ ขวาร้อยหนึ่งเม็ดนะคะตรงนี้ ซ้ายใส่สามเม็ดค่ะสวนลงมา ขวาร้อยไปสองนะคะ ก็ใส่สามลงมาให้เป็นวงกลมหกนะคะ ขวาร้อยหนึ่งค่ะ ทุกครั้งที่วิดีโอใส่จำนวนเม็ดเราต้องทำให้ตรงกับวิดีโอนะ ซ้ายใส่สาม สวนลงมาให้เป็นห้า ขวาร้อยสามเม็ดค่ะ ขาวหนึ่ง ฟ้าสองนะคะ แล้วก็ใส่ซ้ายสองเม็ดลงมาให้เป็นหกนะคะข้างล่าง ใส่ซ้ายค่ะสามเม็ดสวนลงมาให้เป็นสี่ ขวาร้อยหนึ่งค่ะ ซ้ายก็ใส่สองลงมาให้เป็นสี่อีกนะคะ ขวาก็จะร้อยหนึ่งเหมือนเดิมนะคะตรงนี้คือส่วนของด้านหลังนะคะ ซ้ายใส่สองลงมาอีกครั้งสวนลงมาแล้วขวาก็ร้อยหนึ่งค่ะ ซ้ายใส่สองลงมาอีกครั้งให้เป็นสี่ตรงนี้ขวาร้อยสองเม็ดนะคะฟ้าขาว เช็คดูว่าของเราตรงกับวิดีโอทุกตำแหน่งไหมนะคะ ซ้ายใส่สามเม็ดค่ะ ฟ้าหนึ่งขาวสอง ขวาร้อยไปสองเม็ดนะคะ แล้วก็ใส่ทางซ้าย สามเม็ดสวนลงมาให้เป็นหก ขวาร้อยสองเม็ดนะคะ ซ้ายใส่สามลงมาให้เป็นหกค่ะ ขวาก็ร้อยสามค่ะตรงนี้ ขาวหนึ่งฟ้าสองนะคะ แล้วก็ใส่ทางซ้ายแค่สองเม็ดนะ ขาวฟ้าสวนลงมา ขวาร้อยหนึ่งค่ะ เราจะขึ้นแถวใหม่แล้วนะคะ ซ้ายใส่สามค่ะ ขาวหนึ่งฟ้าสอง สวนลงมาให้เป็นห้า ขวาร้อยหนึ่งเม็ดก่อนนะคะ แล้วซ้ายก็ใส่สองลงมาให้เป็นสี่ ขวาร้อยหนึ่งค่ะ ซ้ายใส่สองลงมาให้เป็นสี่ ขวาร้อยสอง ซ้ายใส่สองนะคะ ฟ้าขาว ส่วนลงมาก็จะเป็นวงกลมห้านะคะ ขวาร้อยสองเม็ดค่ะ แล้วก็ใส่เม็ดทางซ้าย เหลืองขาว สองเม็ดนะคะ ลงมาขวาก็ร้อยสองเม็ดอีกนะคะ ซ้ายก็ใส่สองเม็ดค่ะ จะเป็นวงกลมห้านะคะ ตรงนี้ขวาร้อยไปสาม แถวนี้เราจะทำวงกลมห้าค่ะ แล้วก็ใส่แค่หนึ่งเม็ดสีเหลืองสวนลงมานะคะ ต่อไปใส่สีเหลืองข้างละหนึ่งเม็ด สวนลงไป เอ็นฝั่งซ้ายค่ะ ร้อยสอดเอ็นข้ามไปที่เม็ดสีเหลือง ก็คือเราจะ เว้นเม็ดสีขาวไว้นะ ข้างล่างสีขาวไม่ร้อยนะคะ แล้วก็สวนหนึ่งเม็ดลงมาเป็นสาม เส้นฝั่งซ้ายค่ะ ร้อยสอดเอ็นสองเม็ด แล้วก็ใส่แค่หนึ่งเม็ดสีฟ้าลงมาให้เป็นสี่ ซ้ายร้อยวนไปนะคะ ฟ้าสอง เหลืองหนึ่ง เส้นฝั่งขวาร้อยไปที่สีเหลืองค่ะ เอ็นก็จะมาอยู่ในเม็ดสีเหลืองนะคะตอนนี้ ให้เราใช้เส้นทางซ้ายร้อยย้ายเอ็นไปก่อนค่ะ ร้อยไปที่สีเหลืองหนึ่ง แล้วใช้เส้นที่เราร้อยเมื่อกี้นะคะ เส้นเดิมนะ ใส่ลงไปสี่เม็ด ร้อยลงไปเม็ดด้านล่างเม็ดเดิมค่ะ มันจะได้ออกมาเป็นวงกลมห้านะคะ ใช้เส้นเดิมอีกค่ะ ร้อยไปที่สีขาวหนึ่งเหลืองหนึ่ง เราจะย้ายเอ็นมาฝั่งนี้นะคะ แล้วก็ใช้เอ็นเส้นเดิมนะ ใส่ลงไปสี่เม็ดค่ะ ร้อยไปที่เม็ดสีเหลืองด้านล่าง คือเรากำลังทำส่วนของขาสองข้างนะคะ มันก็คือวงกลมผ้าแค่นั้นเองนะ ต่อไป เส้นเดิมค่ะ ร้อยสอดเอ็นไปสอง เราจะร้อยย้ายเอ็นไปเพื่อทำส่วนของหางนะคะ อีกเส้นหนึ่ง ร้อยไปสองเม็ดค่ะ เราจะร้อยย้ายเอ็นทั้งสองเส้น ให้มาอยู่ตำแหน่งเม็ดนี้นะคะ แบบนี้ เราจะทำส่วนของหาง เราเราก็ ใส่ข้างละเม็ดสวนลงมาค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นสาบนะ ใช้เส้นฝั่งซ้ายค่ะ ร้อยสอดเอ็นสองเม็ด ร้อยให้ถูกเม็ดนะคะ ก็คือมันก็จะอยู่ใกล้ๆเอ็นนั่นแหละนะ ร้อยลงไปสองเม็ด แล้วก็สวนหนึ่งเม็ดลงมาค่ะ จากนั้น ใส่ข้างละเม็ดค่ะ สวนฝั่งซ้ายลงไป แล้วใช้เส้นฝั่งซ้าย ร้อยสอดเอ็นไปสองเม็ดนะคะ แล้วก็ใส่แค่หนึ่งเม็ดสวนลงมานะคะ จากนั้นใช้เส้นฝั่งซ้ายค่ะ ร้อยสอดเอ็นไปสองเม็ด แล้วก็จับมัดเลยนะคะ ไม่ใส่เม็ดแล้วนะคะ มัดให้แน่นๆ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนของหาง เราก็ร้อยเก็บเอ็นทั้งสองเส้นให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปเราจะไปทำส่วนของแขนสองข้าง เราก็ตัดเอ็นเส้นใหม่มาค่ะ เราจะหาตำแหน่งที่จะขึ้นส่วนของแขนก็คือสองเม็ดนี้นะคะ ขาวฟ้า ก็ร้อยให้เอ็นมาอยู่สองเม็ดนี้แบบนี้นะ แล้วก็ใส่ขวาหนึ่งซ้ายสอง สวนทางซ้ายลงไปค่ะ แล้วก็ใส่ขวาสองซ้ายสอง มัดเลยนะคะ จากนั้นหยิบเอ็นมาหนึ่งเส้นใส่ลงไปหนึ่งเม็ดค่ะ แล้วก็ร้อยวนไปสาม เราจะร้อยสอดเอ็นข้ามไปนะคะ เอ็นอีกเส้นก็ร้อยวนไปสามค่ะ ดึงให้ตึงๆเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้ส่วนของปีกฝั่งขวามาแล้วนะคะ ต่อไปเราก็มาทำฝั่งซ้ายค่ะ เราก็ขึ้นต้นขาวฟ้าสองเม็ดเหมือนเดิม ขึ้นตำแหน่งเหมือนกับฝั่งขวานะคะ ก็คือสองเม็ดนี้นะคะ แล้วก็ใส่ขวาหนึ่งซ้ายสองสวนลงมา ปีกทั้งสองข้างทำเหมือนกันนะคะ ขวาสองซ้ายสองจับมัดเลยค่ะ หยิบเอ็นมาหนึ่งเส้น ร้อยสอดเอ็นไปสามเม็ด ปมที่เรามัดให้เราดึงแอบเข้าไปข้างในให้งานดูสวยๆนะ ต่อไปเอ็นอีกเส้นเราก็ใส่หนึ่งเม็ดลงมาค่ะ แล้วก็ร้อยสอดเอ็นไปหาเอ็นอีกเส้น แล้วก็มัดเลยนะคะ มัดให้แน่นๆ แล้วก็ร้อยเก็บเอ็น เนี่ยค่ะ ปีกสองข้างได้มาแล้วนะคะ เอ็นสองเส้นนี้เราก็แค่ร้อยเก็บเอ็นให้เรียบร้อย ได้แล้วค่ะ ก็จะออกมาเป็นรูปเพนกวินน่ารัก อันนี้ใช้เม็ดขนาดหกมิลนะคะ ถ้าอยากได้ตัวใหญ่กว่านี้ก็ใช้แปดมิลนะ วิดีโอนี้จบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ